สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอามื้อนี้ว่ากันกับพื้นเลยเนาะ นั่งอยู่กับวัสดุสามกอง วัตถุดิบสามอย่างนะครับ พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับ กองทางนี้นะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ มีใบไม้ปะปนมานำนะครับ พี่น้อง กองที่สองเป็นสีน้ำตาลดำนะครับ ลักษณะร่วนซุยนะครับ มีความชื้นพอประมาณนะครับ ส่วนอันที่สามนะครับ อันนี้พี่น้องคงจะจำได้ละมั้งนะครับ ร่วนซุยนะครับ บ่มีวัสดุอื่นเจือปน มีแต่เนื้อดินล้วนๆ นะครับ เอิ้นว่าดินร่วนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ซึ่งดินร่วนมีจักประเภทนะ ก็บอกพี่บอกน้องไปแล้วเนาะ อันนี้เป็นดินร่วนธรรมดานะครับ บ่แม่นร่วนทราย บ่แม่นร่วนเหนียว เป็นร่วนที่พอดีพอดีเนาะ ซึ่งจะมีทราย มีดินทรายกับทรายแป้งเป็นองค์ประกอบอยู่ 80% อีก 20% น่ะเป็นดินเหนียวนะครับ แล้วก็มีอินทรีย์วัตถุเจือปนไม่ต่ำกว่า 5% นะครับ ดินร่วน มาว่ากองแรกก่อนนะครับพี่น้อง ตัวนี้นะครับ ที่มีใบไม้ปนอยู่นี่ พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ นะครับ เป็นดินจากดินหมักใบก้ามปู ที่ขวัญใจชาวทุ่งไปได้มาจากต้นสำสา ใต้ต้นสำสาแหละที่มันหล่นทับถมกันนะครับ ย่อยสลายเป็นดินแน่ใบแน่นะครับ ได้มาเอิ้นว่าดินหมักใบก้ามปูเนาะนะครับ ตัวนี้นะครับ เกิดจากการที่จุลินทรีย์ในธรรมชาตินะครับ ย่อยสลายใบก้ามปูหรือใบสำสานะครับ จนกลายเป็นดินในลักษณะเป็นร่วนผงนะครับ แต่ก็ย่อยเบิดแน่บ่เบิดแน่ เพราะว่าใบมันหล่นลงมาเรื่อย ก็เหลือให้เห็นอยู่นะครับ ดินใบก้ามปูนะครับ เป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างสูงนะครับ เนื่องจากมีใบก้ามปู ซึ่งเป็นอินทรีย์วัตถุถูกจุลินทรีย์ย่อยสลายอยู่ในนี้นะครับ ใบก้ามปูนะครับ ต้นก้ามปู ต้นสำสาเป็นพืชตระกูลถั่ว ฉะนั้นใบก้ามปูจึงมีไนโตรเจนค่อนข้างสูงนะพี่น้องเนาะนะครับ มีไนโตรเจนอยู่ประมาณ 4.4% นะครับ 4.4 4.5% นะครับพี่น้องนะครับ ดินก้ามปูนะครับ เป็นดินที่เหมาะสำหรับที่จะนำไปปลูกพืชในกระถาง เอาพืชลงกระถางประเภทพืชใบประดับต่างๆนะพี่น้องเนาะ เนื่องจากว่ามีไนโตรเจนสูง บำรุงใบ เฮ็ดให้ใบใหญ่ ใบงาม ใบเขียว ใบเปิ้งเซิงปังซางแตกพุ่มดีนะครับ ซึ่งเซียนต้นไม้หลายท่านก็นิยมชมชอบ อยากได้ดินก้ามปูนี่ละ ดินหมักใบก้ามปูนี่ละนะครับ เมื่อเอามาเฮ็ดเป็นดินถุง ราคาจึงค่อนข้างจะแพงกว่าดินทั่วๆไป กว่าดินถุงธรรมดานะครับ บางคนก็แยกประเภทเป็นว่าดินหมักใบก้ามปูไปเลยนะครับ ผู้บางคนก็เอาไปผสมกับดินถุงธรรมดา แล้วก็เฮ็ดเป็นดินถุง แต่มีส่วนผสมของดินหมักใบก้ามปูนำเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้สีน้ำตาลคล้ำ สีน้ำตาลดำนะครับ พี่น้องว่าหยังนี่ ผู้บางท่านอาจจะมองว่าเป็นแกลบดำ บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ก็คือ ปุ๋ยหมักนะครับพี่น้อง ที่ได้จากการนำผักตบชวามาหมักกับมูลสัตว์ กับสารเร่งซุปเปอร์ พ.ด.1 จนได้เวลาสมมาพาควรย่อยสลายดีแล้วนะครับ กลายเป็นผงล้วนๆนะครับพี่น้อง มีกลิ่นหอมของเชื้อราคือเห็ดนี่แหละนะครับ เป็นปุ๋ยหมักจากผักตบชวานะครับ จะเห็นว่ามีเศษฮากของผักตบที่มันยังบ่ทันขาดก็มีนะครับ แต่มันย่อยแล้วเด้พี่น้อง มันเปื่อยแล้วหั่น ฉีกขาดง่ายนะครับ ลักษณะของปุ๋ยหมักที่ดีก็คือหนึ่งนะครับ เพิ่นบอกว่าอุณหภูมิภายในกองกับภายนอกกองใกล้เคียงกันหรือเท่ากันนะครับ อันที่สอง มีลักษณะร่วนนะครับ วัสดุบ่อยู่ในรูปเดิมแล้วนะครับ นี่ขวัญใจชาวทุ่งหมักจากผักตบชวา ก็บ่เป็นใบเป็นต้นผักตบคือเก่าแล้วนะครับ เป็นลักษณะจั่งซี้นะครับ ย่อยสลายเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้องนะครับ นี่แหละคือลักษณะปุ๋ยหมักที่ดี ย่อยสลายเรียบร้อยนะครับ ปุ๋ยหมักจากผักตบชวานะครับ จากการวิเคราะห์วิจัยของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ มีไนโตรเจนอยู่ที่ 1.27% นะครับพี่น้องนะครับ ไนโตรเจนก็บ่หลายปานใดเนาะ 1.27% 100 กิโล มีไนโตรเจนอยู่ 1.27 กิโล 1 กิโล 2 ขีดกว่าๆนะครับ ฟอสฟอรัสบัดนี้นะครับ ธาตุฟอสฟอรัสมีบ่หลายพี่น้อง 0.71 นะครับ บ่ฮอด 1% ซ้ำนะครับ ฟอสฟอรัส แต่ว่าตัวที่มันหลายบัดนี้ ตัวที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือโพแทสเซียม มีอยู่ 4.8 นะครับพี่น้อง 4.8% นะครับ น้องๆ แหนแดงเลยเนาะพี่น้องเนาะ แหนแดงมีฟอสฟอรัส แหนแดงมีโพแทสเซียมอยู่ที่ 5% นะครับ ฟอสฟอรัสบ่หลายเด้ ฟอสฟอรัส 0.5 นึงเด้ แหนแดงก็ได้นะครับ ไนโตรเจนก็บ่หลาย แต่ว่าไปหลายที่ ไนโตรเจนนั่น 5% ฟอสฟอรัส 0.5 โพแทสเซียมนั่นก็ 5% คือกันสำหรับแหนแดง อันนี้นะครับ โพแทสเซียม 4.8 นะครับ ก็ใกล้เคียงกับไอ้แหนแดงแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มีธาตุโพแทสเซียมสูง ซึ่งเป็นธาตุที่ช่วยทำให้พืชมีรสหวานนะครับ หัวใหญ่ บำรุงหัวว่าเถาะ บำรุงหัว บำรุงหมากนะครับ ปุ๋ยหมักจากผักตบชวาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่ละมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ใส่เป็นส่วนผสมสำหรับดินปลูกได้คือกันนะครับ พี่น้องนะครับ อันต่อมานะครับ พี่น้องเห็นแล้วนะ ดินร่วนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อันนี้เป็นดินร่วนธรรมดานะครับ มีส่วนผสมของทรายกับทรายแป้งอยู่ที่ 80% ดินเหนียว 20% แล้วก็อินทรีย์วัตถุไม่ต่ำกว่า 5% นะครับพี่น้องนะครับ และถามว่าอันระหว่างสามอย่างนี่ อันใดมีธาตุอาหารสูงกว่ากันนะครับ จากการใบซำสานะครับพี่น้อง นะ ดินหมักใบซำสานะครับ ก็มีไนโตรเจนค่อนข้างสูงเนาะพี่น้องเนาะ แต่ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมนั้นบ่หลายนะครับ ส่วนปุ๋ยหมักนะครับ ไนโตรเจนกับฟอสฟอรัสบ่หลาย แต่โพแทสเซียมสูงนะครับ เนี่ยในปุ๋ยหมักนี่นะครับ ส่วนดินล้วนนะครับ ก็ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมก็บ่หลายปานใดเนาะพี่น้อง แต่ก็บ่ฮู้ว่ามีเท่าใด ต้องตรวจซะก่อนนะครับ แต่สามตัวนี้มีอินทรีย์วัตถุเจือปนทั้งเบิดนะครับ แต่ถ้าอยากจะให้ และถ้าเอาในแง่เอาไปปลูกพืช ตัวใดดีกว่าหมู่นะครับ ถ้าปลูกเลยก็คือตัวนี้นะครับพี่น้อง บ่ต้องผสมหยังนะครับ เอาลงกระถางแล้วปลูกได้เลย เนื่องจากมีส่วนผสมของดินอยู่แล้วนะครับ บ่ต้องไปผสมดินอีก หรือผู้ใดย่านมันบ่หลาย ย่านบ่พอก็จะเอาดินมาผสมนำอีกก็ได้นะครับพี่น้อง แต่ปริมาณของอินทรีย์วัตถุก็จะน้อยลงไปนะครับ ตัวนี้นะครับ บ่ต้องผสมดินก็ปลูกได้นะครับ ส่วนปุ๋ยหมักตัวนี้นะครับ ปุ๋ยหมักจากผักตบชวาเนี่ยนะครับ เฮาจะเอาไปปลูกต้นไม้เลยบ่ได้เด้พี่น้องนะครับ จะต้องผสมดินซะก่อน ในอัตราส่วนอย่างขี้ไล่กัน 1 ต่อ 1 ล่ะนะครับ เพื่อหยัง เพื่อให้ดินนั่นนะครับ เป็นตัวยึดเกาะของรากนะครับพี่น้อง บ่ให้มันล้มนะครับ ถ้าใส่แต่ปุ๋ยหมักเนี่ยนะครับ อีกบ่ดนนะครับ ก็จะถืกจุลินทรีย์ย่อยไปย่อยไปก็สิบกวาบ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  แล้วก็สิเที่ยวเติมอยู่ไวๆก็บ่ไหวนะครับ เพราะว่ามันส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับ บ่มีดินผสมจักหน่อยนะครับ ไม่มีดินเป็นส่วนผสม มีแต่อินทรีย์วัตถุที่ย่อยสลายแล้วเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นการเบิดเร็วของเขานะครับ เฮ็ดให้เบิดเร็วเนาะพี่น้องเนาะ จะต้องหมั่นเติมอยู่เรื่อยนะครับ ฉะนั้นเวลาปลูก เวลาจะใส่ต้องนำไปผสมดินในอัตราอาจจะ 1 ต่อ 1 2 ต่อ 1 ก็ได้นะครับ ดินสองส่วน ปุ๋ยหมักหนึ่งส่วนก็ได้นะครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้ถ้าจะปลูกจะต้องผสมดินก่อน ส่วนดินล้วนนะครับ ดินล้วนนะครับพี่น้อง ปลูกเลยได้บ่ ก็ได้คือกันนะครับ แต่อาจจะบ่จะงามปานใดนะครับ แต่ถ้าหากใส่ตัวนี้ผสมเข้าไปในดินล้วนแล้ว จะเฮ็ดให้งามสมบูรณ์แบบเลยบัดนี้นะครับ ดินล้วนก็มีอินทรีย์วัตถุ มีธาตุอาหารอยู่แล้ว เติมปุ๋ยหมักเข้าไปอีกก็ยิ่งจะดีใหญ่ หรือจะเอาตัวนี้ใส่เข้าไปอีกจะดี ยิ่งดี สรุปแล้วก็คือสามอย่างถ้ากวดโฮมกันนี่ แล้วก็ปลูกผักได้เลยนี่ สุดยอดจังซี่นะครับพี่น้องนะครับ เป็นดินปลูกที่ถือว่าอิหยังก็ล่ะ สมบูรณ์แบบนะครับพี่น้อง เนื่องจากมีส่วนผสมของดิน ปุ๋ยหมัก แล้วก็ดินหมักใบก้ามปูนะครับพี่น้อง แล้วก็รดด้วยจุลินทรีย์นะครับ สามอย่างนี่นะครับ จะเป็นดินหมักที่สุดยอดเลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็เอามาแยกให้พี่ให้น้องเบิ่งเห็นเป็นตัวๆไปนะครับ นะครับ สามอย่างนี้นะครับ อยู่ในดินหมัก ของขวัญใจชาวทุ่งมีแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ นอกจากนั้นยังจะมีปุ๋ยหมักจากมูลสัตว์อีก มีจุลินทรีย์เสริมเข้าไปอีกนะครับ ดินล้วนนะครับ ฉะนั้นพี่น้องท่านใดที่จะอุดหนุนดินถุงพร้อมปลูก ดินถุงสำหรับปลูกไม้กระถางหรือปลูกต้นไม้ของขวัญใจชาวทุ่ง บ่ต้องห่วงว่าความอุดมสมบูรณ์สิบ่มี บ่ต้องห่วงว่าสิมีแต่แกลบดำล้วนๆนะครับพี่น้อง บ่มีนะครับ คือที่เอามาให้เบิ่งนี่เป็นส่วนผสมทั้งเบิดนะครับพี่น้องนะครับ เอามาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งว่าวัตถุดิบแต่ละอย่าง ถ้าพี่น้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ในสามอย่างนี้ครับ ก็สามารถเพาะปลูกได้เลยเนาะนะครับ แล้วจั่งหามาใส่ทีหลังก็ได้ เช่นมีดินล้วนอยู่แล้วนะครับ เฮาปลูกก่อน ปลูกหลังจากต้นไม้มันติดตั้งตัวได้แล้วก็หาปุ๋ยมาใส่ อาจจะเป็นปุ๋ยหมักนะครับ หรือดินใบซำสาก็ได้ หรือปุ๋ยคอกก็ได้นะครับ สามอย่างนี้ถือว่าเป็นวัสดุปลูกอย่างดีนะครับ เป็นอินทรีย์วัตถุที่มีคุณภาพเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เฮ็ดให้ดินร่วนซุยนะครับ ตัวนี้ก็บำรุงดินไปในตัว ให้ธาตุอาหารพร้อม ตัวนี้ก็มีดิน มีธาตุอาหาร มีอินทรีย์วัตถุ เป็นแหล่งอาหารของจุลินทรีย์ ว่าง่ายคือสามอย่างนี่จุลินทรีย์ เป็นแหล่งอาศัยของจุลินทรีย์ได้เป็นอย่างดีนะครับ เป็นดินที่มีชีวิตนั่นเองนะครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆจั่งพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์เป็นกำลังใจคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวแนะนำหาสาระมาฝากพี่ฝากน้อง ช่วงนี้งานค่อนข้างยุ่งพี่น้อง บางเทื่ออยากพาพี่น้องเฮ็ดอันนั้นนี่ แต่ก็บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ด เนื่องจากว่ามันยากนำงานประจำอยู่นะครับ ช่วงนี้ใกล้สิเลือกตั้งแล้วนะครับ การจัดเตรียมสถานที่เตรียมหยังก็ค่อนข้างยุ่งๆอยู่นะครับ บัดนี้ก็มามีโรคโควิดอาละวาดอีกนะครับ ในหมู่บ้านใกล้เคียงนี่แหละ ก็เลยยากเข้าไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เป็นหมอดอก แต่หางยากนำเขานะครับ <laughs> เจ้าเป็นหมอบ่ เจ้าคือยาก บ่แม่นนะพี่น้องนะครับ ในฐานะเป็นคนอยู่ในองค์กรเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องรณรงค์นำกันนะครับ ไปออกติดป้ายติดเป้ยเฝ้าระวังอหย่างต่างๆนะครับ ก็วุ่นวายพอสมควรเนาะนะครับ ที่จังได้ละ มันมาอยู่จุดนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ถ้ามีโอกาสออกไปเฮ็ดตัวนี้เต็มตัว เฮาจั่งพ้อกันแบบเต็มรูปแบบเนาะพี่น้องเนาะนะครับ คลิปนี้เท่านี้แหละ สวัสดีครับผม